สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube และเพื่อนๆชาว Facebook ของส้มนะคะ วันนี้ส้ม จะพาไปดู การขนส่งถ่านของสามีนะคะ ที่ว่าต้องนำถ่านไปส่งแต่ละลูกค้าของ เรา นั้นทำอย่างไรนะคะ ก็คือจะขนใส่รถแล้วก็ใส่พาเลทเอาไปนะคะ ก็ใช้เวลาขนส่งประมาณ3 วันนะคะ แต่ส้มก็รวมวิดีโอไว้นะคะ ไม่ได้ทำสดหรือว่าอะไรอะค่ะ เพราะว่าบางทีไม่มีเวลาก็ แล้วแต่นะคะ ถ้าหากว่า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ส้มก็จะทำแบบ เหมือนว่าไม่ใช่มืออาชีพอะค่ะ แต่ก็ทำเพื่อความให้ชีวิตมีความสุขไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ ก็อยากแชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์การใช้ชีวิตของส้มให้ดูเท่านั้นนะคะ ไปดูกันนะคะ โรงเก็บถ่านของส้ม สต็อกน้อยมากค่ะ ขายดี นี่นะคะ นี่ก็เป็นกระสอบ เดี๋ยวก็จะจัดส่ง ไม่รู้ว่าวันไหนที่สามีจะจัดส่ง ลูกค้าสั่ง1พาเลท1พาเลทก็46ถุง ก็ตกถุงละ อันนี้ถุงละ450บาทนะคะ ถุงละ450บาท ก็มีประมาณ เท่าไหร่นะ6ปอนด์ค่ะ 6กิโลนะคะ15ปอนด์กว่าๆน้ำหนักอยู่ที่6กิโล6กิโลนั่นคือ450บาทนะคะ เศษถ่านค่ะ เศษถ่าน กล่องนี้อยู่ที่9กิโลครึ่งนะคะ20ปอนด์ครึ่ง9กิโลครึ่ง ก็อยู่ที่ราคา950บาท ราคาขายส่ง นี่คือ 5.2 ปอนด์นะคะ ถุงนี้นะคะ 5.2 ปอนด์น้ำหนักนะคะ อยู่ เราก็ส่งลูกค้าอยู่ที่ราคา ถุงละ200บาท นั่นก็คือถุงหนึ่งมี2กิโล 1ถุงมี2กิโล ทุกอย่างที่นี่จะชั่งเป็นกิโลหมดนะคะ ขายเป็นกิโลหมดค่ะ เดือนนี้ ส้มขายถ่านได้ทั้งหมด4พาเลท4พาเลทกับเกือบ200ถุงนะคะ 187ถุงนะคะ เป็นจำนวนที่เยอะมากเลยปกติ แล้วก็ของกองทัพอีกเดือนนี้เป็นเดือนที่เฮงมากเลยค่ะกองทัพบก สั่งเศษถ่านนะคะนี่คือเศษถ่านนะคะถ้าเป็นบ้านเราน่ะจะไม่ใช้กันนะคะนี่นะคะ ดูนะคะเศษถ่านนะคะบ้านเรานะทิ้งละเกะละกะแต่ที่นี่เราขายหมดทุกอย่างค่ะสามีบอกขายหมด ไม่มีทิ้งค่ะ คิดดูเอานะคะ อะไรทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองหมดค่ะ เดือนนี้ก็จะประมาณอยู่ที่ราวๆเกือบ170,000นะคะ จำนวนถ่านจำนวนเงินที่ขายถ่านได้ 170,000 บาทนะคะ โอ้ ถ้าอยู่อย่างประเทศไทยทำถ่านขายอย่างนี้ได้นะรวยตายห่าเลย <laughs> แต่ที่นั่นคงจะไม่รวยแน่ <laughs> ดูเอาค่ะ วันนี้ ส้มก็จะพามาดู ถ่านนะคะที่ส้มทำให้สามีแล้วก็สามีนั้นจะนำไปส่งในสำหรับลูกค้า ในสถานที่ที่แตกต่างกันค่ะเดือนนี้สามีก็กลับมาบ้านแล้วก็การทำงานในแต่ละวันนั้นก็เร่งรีบแข่งกับเวลาเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็จะ ขนพวกกระเป๋านะคะ พวกถ่านที่ทำเป็นกระเป๋านะ แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ส่งลูกค้าที่มิดแลนด์นะคะ คือลูกค้าขอทั้งหมดเลยค่ะปกติเขาจะสั่งแค่100ถุงทุกเดือนทุกเดือนแต่เดือนนี้เขาก็บอกว่ามีเท่าไหร่ก็เอาหมดนะคะเป็นร้านนี้เป็นร้านที่ขายส่งเนื้อค่ะ ก็คือเขาก็จะรับถ่านของเราไปขายประกอบด้วยนะคะ ที่นี่ไม่มียุงนะคะแต่แมลงวันมีมากช่วงหน้าร้อน <laughs> กำลังเริ่มร้อนแล้วก็มีแมลงวันมากเลยค่ะ ส่วนที่เห็นอยู่นี้นะคะถุงนี้ก็จะเป็นถ่านของกองทัพนะคะ นั่นก็คือรอสามีคัดเกรดถ่านอีกทีค่ะแต่ตอนนี้คือเขาจะเร่งเอาถ่านไปส่งลูกค้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปทำงานต่อนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจัดส่งยังไงวันนี้ส่งกระเป๋าแล้วก็อีก3วันนั้น ก็จะไปส่งที่เอลพาโซเพื่อที่ว่าจะขึ้นกับ อะไรนะ ตัวแทนรับส่งอะไรเงี้ยส้มก็ไม่เข้าใจพวกฟาวเวิร์ดอะไรนะ พูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งอะไม่ค่อยเข้าใจหรอกรู้แต่ว่าเคยไปส่งกับเขาครั้งนึงแต่ทีนี้ก็จะให้สามีไปส่งเองขี้เกียจไป อยู่บ้านเบื่อการเดินทางมากมันใช้เวลานาน สามีก็เตรียมจัดถ่าน ลง ใส่รถนะคะจัดเรียง
I don't think I'm going to be able to get two more layers in here.
สามีบอกร้อนเหนื่อยก็เหนื่อยแต่ก็บอกว่าเงินทั้งนั้น 187 ถุงนะคะ
84, 7, 3, 84, 105. 6. 7.
อันนี้สามีก็ต่อเพื่อที่จะวางชั้น2อีกนะคะ <laughs> แล้วก็จะใช้สกรูปิดทับ เพื่อที่จะให้วางชั้นที่2ต่อได้
Probably pretty good for that. Let's see if I got any more screws.
เทรลเลอร์เราก็มีทะเบียนรถเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นเทรลเลอร์อย่างเดียวนะคะ มีทะเบียนเหมือนกัน ตัวรถก็ส่วนตัวรถ เทรลเลอร์ก็ส่วนเทรลเลอร์ อันนี้เป็นถุงขนาด 15 ปอนด์กว่าๆนะคะ หรือ 6 กิโลครึ่งค่ะ อันนี้อีก1พาเลทนะคะ ตกอยู่ที่ราคาลูกละ 450 บาทนะคะ เป็นถ่านเกรด C ค่ะ 1พาเลทก็จะมี 40 ลูกนะคะ เราก็จะพ่วงสองชั้นนะคะ คือชั้นล่างนั้นจะเป็นกล่องขนาด 9 กิโลครึ่งนะคือเกรดพรีเมียมนะคะ ถ่านที่มีขนาดใหญ่นั่นคือน้ำหนักอยู่ที่ 9 กิโลครึ่ง ราคาส่งอยู่ที่กล่องละ ราคาส่งอยู่ที่ 950 บาท พาเลทละ 30,000 กว่าบาทนะคะ พาเลทละ 30,000 ประมาณ 34,000 ได้นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบการทำรายการ ชีวิตประจำวันของส้มนั้น แล้วก็การถ่ายทอดการทำถ่านนั้นก็ รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามด้วยนะคะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจอะค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ตาไม่ค่อยดีค่ะ เพราะแสงแดดแรงมากค่ะ จะคอยแบบมีน้ำตาไหลตลอดนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ